สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการทานของตัว วีเจนคอลลาเจน Plus นะคะ อันนี้ง่ายๆเลยคือจะช่วยให้ในเรื่องของสุขภาพที่ค่อนข้างดีขึ้นนะคะ เราจะมาทานคอลลาเจน วีเจน นะคะ คอลลาเจน Plus ที่มีไตรเปปไทด์ Type ทู แล้วก็ Type ทรี นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นคอลลาเจน Plus นะคะ นี่นะคะ จะตักให้ดูนะคะ เป็นผงค่อนข้างละเอียดนะคะ ผงละเอียดมากนะ หนึ่งช้อน คือเราไม่ได้ใช้ช้อนตวง เพราะว่าช้อนนี้เนี่ยก็เท่ากับ ห้า มิลลิกรัมแล้วนะคะ ง่ายๆเลยนะคะก็คือเพื่อความสะดวกในการที่จะทาน ทีนี้ว่าเออเราจะทานประมาณสองช้อน ตักเพิ่มอีกช้อนนะคะ ให้ดูนะคะ เดิมมีผงอยู่แล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย ง่ายๆเลย เติมน้ำลงไป แก้วนี้ก็ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็สามารถปล่อยให้ละลายได้เลยนะคะ ทานง่ายๆ ละลายเองเลยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มใสขึ้นใสขึ้นนะคะ คราวนี้เป็นคนที่ชอบทานผสมกับตัวแคลซีนะคะ ตัวแคลซีนี้ค่อนข้างจะดีมาก มีวิตามินซีถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม แล้วก็มีวิตามินดี มีวิตามินบีที่มาช่วยทำให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยได้ประสิทธิภาพมากขึ้น คอลลาเจนเนี่ยถ้าบอกตรงๆเลยนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มาผสมกับตัวแคลซีเนี่ย แล้วยิ่งถ้ามาเป็นไตรเปปไทด์ type ทู type ทรี นี้ด้วยแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพเนี่ยจะดีมากขึ้นถึง สามถึงสี่ เท่านะคะ เห็นไหม ใส่เองโดยที่ไม่ต้องคนเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่วิตามินซีลงไปได้เลยนะคะ นี่เม็ดก็จะฟูขึ้นมาเลย ให้ดู นี่นะคะ ละลายสีเริ่มส้มและสวยมากเลยนะคะ ไม่ต้องคนเลยนะคะ ตัวแคลซีนี้ก็คือจะช่วยให้ละลายได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะเริ่มมาทำปฏิกิริยาทำให้ตัวคอลลาเจน วีเจนตัวนี้เนี่ยดีขึ้นนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คอลลาเจน วีเจนเนี่ยเป็นคอลลาเจน plus นะคะ ที่มีทั้ง Type ทู แล้วก็ Type ทรี เป็นไตรเปปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียวนะคะ นี่นะคะ ลองคนดูนะคะ เพื่อให้มันละลายได้เร็วมากขึ้นเม็ดฟูก็จะเริ่มเหลือน้อยแล้วนะคะ มันก็จะละลายของมันเองง่ายๆเลย พอใกล้ละลายเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมาลอยอยู่ด้านบนเนี่ยเม็ดก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ สีก็จะเริ่ม เข้มข้นมากขึ้น น่าทานมากค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย ช่วยเสริมในเรื่องของกระดูกได้ค่อนข้างดี นะคะ ปวดกระดูกข้อเข่าก็จะเห็นผลได้ทันตาเลยนะคะ ทำให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามถึงสี่ เท่า ปกติตัวคอลลาเจน วีเจนคอลลาเจน Plus ตัวนี้การดูดซึมเนี่ยมีมากถึง ห้าสิบห้า เท่าอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นระดับพรีเมียมนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราเสริมด้วยตัวแคลซีตัวนี้ จะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นอีกนะคะ ดีมากๆนะคะ คือทานเองแล้วเนี่ยดีจริงๆ ต้องขอบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ ลองดูนะคะ คุณผู้ชม ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ หลายๆท่านที่ซื้อไปแล้วเนี่ย ติดใจก็มาซื้อแคลซีเพิ่มแล้วเอาไปผสมกับคอลลาเจน ทำให้ทานง่าย ปกติเนี่ยตัวนี้ก็ไม่มี ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ละลายง่ายไม่คาวค่ะ ด้วยเกรดพรีเมียมนะคะ ค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ